โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้เกม Mystery Mystical ไม่ใช่Mystical Spirit นะเป็นเกมคล้ายๆแบบพูดดินน้ำลมไฟประมาณนั้น เว็บนี้เป็นขั้นต่ำ1 บาทนะครับ bet สูงสุดอยู่ที่ 2,000 เกมนี้สามารถซื้อ feature ได้นะ ผมขอซื้อ feature เลยแล้วกันนะที่ bet 10 บาท750นะครับ ไป ขอซื้อเลยแล้วกันขี้เกียจหมุนแล้ว โอ้เงียบ มันก่อนเล่นก็เงียบนะเกมเนี้ย โอ้ตัวไฟไม่มาเลยอะ8หมุน โอเค มันต้องปรับอะไรสักอย่างดิ อาทิตย์ที่แล้วนี่เงียบมากอะ ก็น่าจะเงียบเหมือนเดิม อ่ะ โอ้โหเงียบจริงๆว่ะ โอ้เงียบจัดจัด ขาดทุน650ตามนี้นะคุณผู้ชม อย่าเพิ่งมาเล่นนะเกมนี้ผมขอเบ็ด50ไปแล้วกันนะ50หมุนบาย เอาเผื่อจะได้นะหมุนธรรมดาเผื่อจะได้ เอา feature ตัวเดียว ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าอย่า เข้าเด็ดขาดเยี่ย feature เกลือสัตว์ ไม่เอาไม่เข้าไม่เข้า โอ้ยังมีลุ้นตัวน้ำอีก โอ้โหไม่เข้า feature ไม่เอา โอ้ยังได้อยู่ โอ้เอา600แล้ว <laughs> โอ้โหมันตึบตึบ4 รอบแล้ว พอไม่เอาไม่เข้าขอบคุณ เป็นเกมแรกเลยที่ไม่อยากเข้า feature เนี่ย เกลือชิบหาย โอ้โหเข้าทีละ3ตัว เหลือ29หมุนครับ ผมว่าตัวคูณข้างล่างเนี่ยมันคูณน้อยไปหน่อย มันก่อนมันจะสะสมครบอ่ะมันไม่คูณไปแล้วอ่ะ มันไม่เหมือนในสงกรานต์อ่ะ1ตัวได้1คูณเลยอ่ะอันนี้หลายตัวอยู่นะกว่าจะได้คูณแต่ละช่องอ่ะ เอาตัวเดียว scatter อ่ะไปแล้วทุกคนวันนี้50หมุนกับ1 feature นะก็ไปตัดสินใจเล่นกันเอาเองนะครับไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ